โอเคค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมและทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการรีวิว map ที่โหลดมานะคะ ก่อนอื่นเราจะมาอ่านป้ายกันก่อนเลยค่ะ Turn back คืออะไรไม่เข้าใจ ขอบคุณ ขอบคุณที่คุณดาวน์โหลด map นี้มา ไม่เป็นไร โอเค ก่อนอื่นเราก็จะไปดูกันก่อนเลยว่าเป็นยังไงบ้าง ในกล่องนี้ก็มีเมล็ดด้วย แล้วก็มีเตียงคู่นะคะ แบบนี้อาจจะเล่นได้หลายคนนะคะ แต่ว่าต้องหาเตียงมาเพิ่มด้วย แล้วก็มีกล่อง กล่องมีป้ายทั้งหมดแปดอัน ไม่รู้เอาป้ายมาทำอะไร โอเค ออกไปเยี่ยมชมแบบกันเลย ไปเลย เย้ โอเคนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีม้าให้ขี่ด้วย อันนี้เป็นลานะคะ นี่ค่ะ สิ เย่ โอเค ออกไปดีกว่านะคะ อย่ามัวแต่ยุ่งเรื่องลาเลยนะคะ เรื่องลาไม่ใช่สาระสำคัญของเรานะคะ สาระสำคัญในวันนี้ก็คือการรีวิวแมปนะคะ ซึ่งอันนี้มันคืออะไรเราก็ยังไม่รู้เลยนะเนี่ย อันนี้สมมุติเราใส่เม็ดอันนี้ไปแล้วเราก็กดเหรอ ไม่ใช่ มันมี sugar cane อยู่ในนี้อะ กดแล้วไม่มีอะไรออกมา ไม่เห็นมีเลย มันไม่เห็นมีอะไรเลยค่ะ มันต้องเป็นกลไกอะไรสักอย่างนะคะ แต่ว่าไม่เข้าใจ โอเค ช่างเถอะ เราไม่ต้องมายุ่งกับอันนี้หรอก โอเค ต่อไปก็เป็น เนี่ย นี้ตรงนี้ เมลอนฟาร์ม ก็คือฟาร์มเมลอน ไม่เดิน บนฟาร์มนั้นหรือเปล่า มีปุ่มเปิ่มอะไรให้กดไหม ต้องหาอะไรให้กดสักหน่อย ต้องสลับอันนี้หรือเปล่า มันน่าจะดันเมลอนอันนี้ลงไป แต่ว่าไม่รู้ทำไงอ่ะ อืม เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะทำยังไงดี โอเค แล้วก็เลิกรีวิวอันนี้ไปเถอะค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่าน่าจะเป็นประมาณเดี๋ยวเราลองเร่งโตมันแล้วก็เก็บผลผลิตไป เร่งโตสารเร่งโตอยู่ไหน บอนนิวนี่ นี่นะคะก็จะเป็นแบบที่โหลดมานะคะ ดีมากเลยถ้าแบบเล่นเอาชีวิตรอดแบบนี้นี่ไม่อดตายแน่นอนค่ะ บอกเลย มืดแล้วนอนตรงนี้เลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบดู ก่อนอื่นเราต้องนอนกันก่อน ท็อตนี้มันทำให้สว่างได้หรือเปล่าไม่ ดูดาบโหด เจ้าจริงจริงเจ้าเจ้าจริงจริง โอเคหลับแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ เช้าแล้วทุบเตียงทิ้งเลย อ๋อดาบทุบไม่ได้ลืมไป เจ้า โอเคแล้วค่ะ แล้วก็จะมีปุ่มให้เรากดตรงนี้ พอเรากดปุ๊บก็นี่ มันก็จะไหลลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็ กดอีกรอบนึงน้ำก็จะหายไป เป็นกลไกที่ค่อนข้างดีนะคะ แล้วเราก็แค่มาเดินเก็บเมล็ด แล้วก็เช็คว่าในถังนี้มันมีหรือเปล่า ไม่มีนะคะ มันอาจจะมีในกล่องนั่นไง โอเค แล้วก็จะมาเก็บแล้วก็ปลูกใหม่กันเลย โอเคนะคะ การรีวิวกลไกก็ของ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เม็ดโกโก้ก็มีเท่านี้นะคะ ก่อนอื่นเราต้องปลูกทดแทนก่อน เป็นกลไกที่ค่อนข้างดีนะคะ ไม่ค่อนข้างดีมากเลย ทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาในการแบบว่า เอ่อ จะเรียกว่าไงดี บอกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ โอเค ช่างเถอะ เอาเม็ดโกโก้ไปเก็บที่บ้านก่อน โอเค เก็บไปเลย สี่สิบแปด อัน ต่อไปเราก็จะไปเป็นการรีวิวกลไกของแปลงผักพวกนี้นะคะ นี่น่าจะเป็นรถไฟหรือเปล่าเอ่ย ก่อนอื่นเราต้องเอารางก่อน ถูทีเดียวหายเลย โอเคนะคะ แล้วก็จะไปลองกลไกอันนี้กันเลย เขาบอกว่า อะไรอ่านไม่ออก กดแป๊บ นั่นไง โอ้โห บอกเลยว่ายิ่งกว่าคำว่าสุดยอด อืม แบบอลังการมากเลยนะคะ โอเค มันมีอะไรอีกหรือเปล่า นี่ไงมีกระบองเพชรอีกนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคะก็ว่ากลไกกระบองเพชรมันเป็นยังไงอะ เนี่ยเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย มันจะมีเสาๆเนี่ย แล้วมันก็มีกระบองเพชรไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นยังไง การรีวิวแบบก็ คงจบเพียงเท่านี้นะคะ ก่อนอื่นเราจะขี่ม้าเล่นดีไหมเนาะ จะขี่ม้าแล้วกันนะ กระโดดข้ามแล้วเนี่ย ไม่ได้ วิ่งถอยหลังจะจะหนึ่งจุด โอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆ ให้ช่องของเรานะ บ๊ายบาย